สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารมนัวโอ้ยมาตรฐาน มื้อนี้วันที่ยี่สิบสองนะครับ เดือนพฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเซลกามาส่งมอบรถแทรกเตอร์ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด S P นะครับ ขั้นสุดท้าย สุดท้ายเมียงาม <laughs> ของพี่ประสงค์นะครับ อยู่บันดูหน่อยตำบลอหย่างนอกบ้านโนนแดง <laughs> อำเภอโนนศิลานะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับมือนี้มาหากินไก่คือเก่านะครับมาทาน ไอ้มันเป็น เอฟ ซี ทาง YouTube บ่แม่นอ้ายเราเด้ซื้อประสงค์เราให้เมียซื้อ เราเป็นผู้ขับเราเป็นผู้หาเงินใส่งวด เมียเป็นผู้ซื้อให้นะครับเพิ่นเอาตัวรถ ใบมีดดันดินแล้วก็ผานหานะครับนี่ละผานหา โค้งแรกเลยไทยลึกยังแกนโลกคือกันตัวนี้ <laughs> โอ้ เขาท่าปานเรือบานนี้ นี่ โอ้แบบจวดเลย เบิ้งซูเมอร์ได้อ้ายแล้วว่าเอาผานหาอ้ายเด้อภาษาไทยบ่เข้าบ้านอ้ายถ้าเอาผานหกแล้วว่าบ่มีปัญหาครับนี่ละผานหา สองสี่ห้า F Heavy พัดตัวนี้ โอ้ย เขาดีแท้ดินขึ้นไปตะปูของงามเลย ขั้นสุดท้ายแล้วนะครับบ่มีแล้วสำหรับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด S P นะครับหลังจากนี้ไปจะเป็น L ห้าสองสองแปด ทั้งหมดเลย จงไว้ให้เรานะครับขั้นนี้ไปเขียนซื้อจองไว้ตั้งแต่ <laughs> โอ้ เกือบเดือนแล้วเด้ครับ สามสี่อาทิตย์แล้ว กระทาทาพานพวดแน่นะครับทาโรตารี่แน่นะครับเมื่อนี้ได้เลิกงามย่ามดี มาส่งเรานะครับ ปาเดชเอารถลงไปเมื่อแล้ว <laughs> ไหวแล้วของแห้งเลย มัดทานมัดทานแนวนี้ ของแถมสองรถพ่วงขนลงไว้แล้วเรียบร้อยอยู่เงื่อนแล้วเต็มอาญะ <laughs> ลูกค้าที่อันเอาของแถมเป็นปั๊มลมนะครับเบิร์ดนะครับเดี๋ยวนี้ ได้เป็นเครื่องล้างอัดฉีดแน่ตู้เชื่อมแทนแน่นะครับ ส่วนฟังเสียงเฮ้อคิวสีเลยเว้ยบาทนี่คิวสีรถไหม เอาเบิ้งฐานหาครับ โอ้ เขาดีตัวเนาะเอ้ย ติดดีขนาดด้วย <laughs> ติดใบกระต่าย โอ้ยก่อน โอ้เขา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 ดีเขาดีครับเขาดี นี่ไทยเฟื่องหน้าหนาหญ้าหน้าหนานี่ได้การเลย โมเมนต์เราเกี่ยวมือบ่ต่อเฟื่องคือยาวแท้ ผู้ดินคือ ดินได้การแฮงครับดินเหนียวเหนียว ดำดำ เอาเบิ้งเบิ้งไปครับ ยาวๆไปเลยคลิปนี้แต่มันบดโทรศัพท์มันบดตัดก่อนเด้อ <laughs> นะครับ น้ำมันแท้เจ็ดลิตร จากโรงงาน นี่ จัดไปไอเครื่องเดินเรียบดีพ่วน พุ่งเป็นพุ่งเลย มาทานมาทาน เราเคยมี รุ่น B นะครับตะกี้ที่เรามีรุ่น B B สองสี่บ่ มันหน่อยแล้วว่ามันขวมดูเราขายถิ่มเลย <laughs> อันนี้พี่เพิ่นดาวดาวหกหมื่นสองครับสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นนี้เซลกาซอยเพิ่นเบิดเลยหกหมื่นสองนะครับ โปรโมชั่นมันดีสำหรับ ขั้นสุดท้ายท้ายสุด <laughs> นะครับเพิ่นบ่ได้ใส่เงินเลยจักบาทมื้อนี้เป็นฟรีดาว ค่างวดเพิ่นตกปีละหนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน หลักร้อยจำบ่ได้บาทนี้ <laughs> หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันนะครับงวดใหญ่แปดปีนะครับงวดน้อยๆเดือนละสองพัน แต่ว่าข้อดีของเพิ่นคือเพิ่นสิได้ใส่งวดปีหกเก้านะครับงวดน้อยงวดแรกมกราคมปีหกเก้านะครับ งวดใหญ่กับธันวาคมปีหกเก้านะครับ ปีนี้เอาไปใส่ฟรี <laughs> เฝ้าหาเงินตุนไว้นะครับเอาไปจ่ายค่างวดปีหน้า เราโทรถามเที่ยวกาซุมือได้นี่ เขาไถเขาง่ายเบิดแล้วแล้ววะ <laughs> คิวสีอื้อๆเลยบานนี้ อย่าเหยียบแห้งได้ไอ้น้ำมันเบิดเด้น้ำมันแถม มาว่าหลายเด้ โอ้ย ผ่านหาไหม ราคาสำคัญนะครับหากับหกเบาก็เบากว่าพันหกนะครับแต่ว่าใบห่างกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยนะครับสำหรับผ่านหา ใส่กับ L หาสอง L หาศูนย์ได้นะครับ สี่เจ็ด บ่ได้ <laughs> ในสเปคนะครับ ในสเปคบ่ได้แต่ว่า ถ้าเอาไปใส่อีหลีกันน่าจะบ่มีปัญหานะเซลกาว่าคิดว่านะครับ <laughs> สี่ห้าสี่เจ็ด แต่น้ำมันอาจสิสดหลายกว่านี้มันใบใหญ่เนาะ แม่นใบใหญ่แม่มันห่างนะครับมันก้อนขี้ไถใหญ่ แต่ว่าถ้าดินฝนตกใส่ประมาณนี้เหนียวๆจังซี่ผ่านหกกะกะไถเขานะครับ อันนี้ไอเอาเราเอาเพื่อ เพื่อเราได้ไปไถ กบต่อฟางรับจ้างนะครับ อนาคตเนาะครับโอ้งามงามงาม มันกระสาดงามอยู่เด้อล่ะ เสียดายเนาะยังอยู่ขั้นเดียวนะครับแต่ยังหลายกว่านี้เบิ่งเด้ <laughs> เดี๋ยวเซลกาเว้าโปรโมชั่น L ห้าสอง สู่ฟังนะครับเพราะว่า L ห้าศูนย์ บ่มีรถแล้วฟรีดาวนะครับฟรีดาว ก็คือบ่ต้องใส่เงินเลยมือรับรถนะครับแต่ว่าค่างวดหนักแน่แสนห้าหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบสองบาทแปดปีนะครับ งวดย่อยเดือนละ สองพัน บาทนะครับงวดย่อยนี่บ่แม่นดอกเบี้ยเด้นะครับ งวดย่อยนี่คืองวดที่เฉลี่ยออกมา จากงวดใหญ่ต่อปีนั่นล่ะ เฉลี่ยออกมาเป็นงวดย่อยสิบเอ็ดเดือนเดือนละ สองพัน แล้วก็ที่เหลือก็จ่ายเป็นงวดใหญ่ต่อปีว้าว เอาวนเอาเลยได้ป่านนี้ นี่ สองสี่ห้า F Heavy พัดนะครับเอ้ย สำหรับที่ดาวบ่ต้องใส่คนค้ำนะครับ สองแสนสองหมื่นบาทนะครับเซลกาซอยไปสี่หมื่นนะครับมือรับ มือรับรถใส่เงินอยู่แสนแปดนะครับอันนี้คนค้ำบ่ต้องใส่ งวดก็จะตกแสนเอ็ดคือเก่านะครับสองงวดหน่อยๆสองพันนะครับ ถ้าแบบบ่ต้องใส่คนค้ำบ่มีงวดย่อยนะครับห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ สำหรับ L ห้าสอง นะครับสามแสนสองนะครับ เซลกาซอยสี่หมื่นอีกคือเก่านะครับมือรับรถใส่เงินสองแสนแปด ลูกค้าที่ดาวห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ จะได้ฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้าเดือนนะครับมันจะมีเหรียญหกสิบเปอร์เซ็นต์นำสำหรับ L ห้าสิบสอง นะครับก็จะได้ฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกเดือนอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ประมาณ สี่แสน นะครับ แล้วก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ศูนย์แล้วก็จะได้ฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เจ็ดเดือนอีกตัวนั้นจังว่ากันนะครับสำหรับลูกค้าที่ดาวสูงๆครับฟรี โอ้ยเบาไล่กับเมื่อยเนาะ <laughs> ทั้งยางทั้งเบาได้กอมัน มืออื่นเนี่ยเซลกาทรงของคุณพ่อสมคิดนะครับอยู่บุเปื่อยน้ำยืนนะครับ แอล ซี ศูนย์สองแปด มือฮื้อมือฮื้อทรงของน้องชายนะครับน้องอภิชาติเพิ่นเอา ซี เจ็ด ศูนย์แปดเพิ่นตีเทิร์นกับเซลกานะครับ อยู่บ้านโคกสารตำบลโคกสารอำเภอชานุมานนะครับจังหวัด อำนาจเจริญเพิ่นว่า มาตรฐานคือเก่า <laughs> ณปัจจุบันนี้ที่ผลอนุมัติมามีอยู่ซ้ำนี้นะครับ ท่านบ่มีมาเพิ่มเติมอีกนะครับลูกค้าท่านใดอยากซื้อเงินสดอยากผ่อนอยากดาวจัดไปครับบ่มีปัญหา ได้เมื่อ เราจะซื้อน้ำเซลกา <laughs> ลูกค้าที่อยากเอาไปเบิ่งรถอยู่ร้านนะครับนี่ต้องจังสี่ไม่ไอ้ <laughs> โอ้ ลูกค้าที่อยากเอาไปเบิ่งรถอยู่ร้านนะครับเซลกาบ่อยู่หรือ อยากเบิ่งรายละเอียดให้เซลกาเขียนให้นะครับโทรหานะครับเบอร์โทรอยู่ซื้อคลิปเลย ครับบ่มีปัญหาอยู่อ้อมๆแอมๆแถวนั้นบ่ได้มาไกลๆจังซี่ เดี๋ยวเซลกาสิไปส่งกาแฟแก้วละแสนสู่กิน <laughs> นะครับ โอ้เมื่อยเด้อบานนี้ เอายางน้ำกลนเราไปก่อนสิเขาโฮมแล้ว <laughs> น้ำมันเราสิเบิด <laughs> โชว์รูมนี่ตั้งอยู่อำเภอกันทรารมนะครับเส้นไปจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอวารินชำราบนะครับอยู่ติดถนนเลยนะครับ โชว์รูมบักไง โอ้เราของแงของปานจุงลิงเลยเด่น <laughs> ไถข้าวเดียวที่แหละครับ เบิ่งที่ล่ะน้ำมันเจ็ดลิตรนี่แล้วได้นี่เบิดอยู่ประมาณสองลิตร น่ะ ปวดพลาดไปไอ้บานนี้ โอ้ยหาหาเนาะ เขาดีแฮง มันก็บ่ได้ก้อนใหญ่ปานใดเด้อครับ พอเราเรียนเร็ว พูน เอ้าพ่อหอมปากหอมคอนะครับ มื้ออื่นพ้อกันอยู่บูเปื่อยน้ำยืนนะครับของคุณพ่อสมคิดนะครับมื้อฮื้อก็จังว่ากันใหม่อำเภอชานุมานของน้องชายอภิชาตินะครับ ส่วนโปรโมชั่นต่างๆก็ตามที่เซลกาแจ้งไว้นั่นแหละนะครับถ้ามีเพิ่มเติมโปรใหม่มาอีกจังไดเซลกาสิเว้าสู่ฟังอีกรอบนึงนะครับ บ้านนี้สิขอตัวกับตาวพระนคร <laughs> กับป๋าเดียดก่อน <laughs> นะครับ จังพอกันใหม่มื้ออื่นนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เซลกานำเนี่ย เพื่อบ่พลาดโปรโมชั่นดีๆ คลิปดีๆของคูโบต้านะครับ ต่อๆไป ขอบคุณครับสวัสดีครับ